ขอเชิญท่านรำพูลตันติวณิชชานนท์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูลตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 9 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อพรรคไทยสร้างไทย ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานเรื่องคนตัวเล็กนะคะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากดังนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายสวัยใบทองผู้ใหญ่บ้านไร่ภูจองหมู่ 19 ตำบลนาจรวยอำเภอนาจรวยและชาวบ้านอีก200ครอบครัวเนื่องจากอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยซึ่งมีพื้นที่ 428,750 ไร่ซึ่งครอบคลุมอำเภอบุญทริกอำเภอนาจรวยอำเภอน้ำยืนนะคะและเป็นพื้นที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวและกัมพูชาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2530 เป็นต้นมาค่ะท่านประธานมีปัญหาความขัดแย้งและปะทะระหว่างชาวบ้านในเขตป่าสงวนและชาวบ้านประมาณ200ครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ทำกินประมาณ 2,000 ไร่ซึ่งไม่ถึง 1% ของพื้นที่อุทยานเลยนะคะในอดีตได้มีการแก้ไขปัญหาตามหลักเกณฑ์ก็คือให้ชาวบ้านอยู่อาศัยและทำกินโดยไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ต่อมานะคะกฎหมายใหม่ตามมาตรา 69 เปิดโอกาสให้ชาวบ้านสามารถเก็บหาของป่าหากินในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อดำรงการอาชีพอย่างปกติสุขนะคะและมีข้อผ่อนปรนทำให้คนอยู่กับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลปัจจุบันชาวบ้านอำเภอบุญทริกอำเภอนาจรวยประมาณ200ครอบครัวกำลังจะอดตายค่ะท่านประธานเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่ายางพาราที่ปลูกไว้และกรีดเอาน้ำยางได้หมดอายุลงการให้น้ำยางแล้วชาวบ้านจำเป็นต้องตัดต้นยางพาราเก่าแล้วปลูกยางใหม่ทดแทนนะคะซึ่งชาวบ้านต้องการขอผ่อนปรนตัดต้นยางพาราเก่าซึ่งอาจจะแบ่งตัดและปลูกใหม่ทดแทน 30% หรือ 50% ของแต่ละครอบครัวนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือชาวบ้านจะได้เรียนรู้ว่าป่าและต้นไม้นั้นสำคัญและมีคุณค่าช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาแทนดิฉันขอฝากท่านประธานถึงพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะขอขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ